วันนี้เสนอตอนขาหักดีกว่ารักไม่เป็น
นี่รอบ final แล้วนะคะพ่อยังจะทำงานอยู่อีก ไม่รู้ล่ะยังไงพ่อก็ต้องเคลียร์งานให้เสร็จภายในสองวันแล้วกลับมาให้ทันดูคอนเสิร์ตหนู โอเคโอเคพ่อก็บอกโอเคทุกทีแหละ อะไรนะ พูดกับลูกน้อง พ่อ
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่
โจโจฮะละโจโจโจยิงโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอยเย่เย่เย่เอยเย่เย่เย่เอยเย่เย่เย่ โอ้ย โอ้ย
ไปดิไปดิลิซอลิซอ เหรอ
กรีดฉันตกเก้าอี้
อ๋อ ได้ยินเสียงนึกว่าอุกกาบาตตกอ่ะ
มาช่วยฉันแล้ว
ก็พูดเพราะๆสิจ๊ะ
ไอ้เกด
เออไปแล้วไปแล้ว เออมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เจ็บจริงเหรอเนี่ย
เออสิ เอาน้ำส้มปั่น
มา
เร็วๆ
มาเป็น my friend รอยเดินสปราย
มาเป็น my friend รอยเย็นสไปร์
จริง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  อ๋อวันนี้เราไปช็อปกระหน่ำกันมาเลยทีเดียวเชียว
โอ้ ยเมื่อยจังเลยนี่สามหยิบถุงเครื่องสำอางให้แม่หน่อยสิลูก
ครับ นะครับเออดีไหนลองลองลิปสติกสีที่พี่เลือกให้ดูหน่อยสิ
ค่ะ ได้เลยจ้ะที่รักอื
โอ้โห
ม อืมแต่แดน สวยไหมคะ
สวย สยอง
ฮะ
อุ้ย
ทำไมอะสาม
น่ากลัวครับแม่
ฮะ
หัวขโมยไรรสนิยมของฉันเนี่ย
ขอโทษครับผมหยิบผิดครับ
หายไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่ หยิบของอัปมงคลมาให้แม่ทำไมคะ
มันทำมาจากหมึกของปลาหมึกพวกป้าไม่รู้จักหรอก
จะไปไหว้ราหูหรือไงคะ
มันเป็นเทรนด์ของสาวลึกลับ ไหนของป้ามาดูซิ
โอ๊ยหยิบจะให้
อย่าอย่าครับอย่าครับอย่าครับอย่า
สาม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  โอ๊ย
สีแปร่นขนาดเนี้ยทาไปไตคงวายฉับพลันเพราะสารเคมีราคาถูก
โอ้ยไม่ถูกนะครับแท่งละร้อยห้าสิบลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อของเซลค่ะ
แต่คุณก็ซื้อของห้างเดียวกับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็เซลล์เหมือนกันนั่นแหละ
ถึงห้างจะเซลล์แต่ฉันขอซื้อราคาเต็มอย่าง
ไม่โง่ก็บ้า
หรือไม่ก็ทั้งสองอย่าง
หืมพวกเธอไม่มีวันเข้าใจการกระทำของคนระดับฉันหรอก
ไม่โง่ก็บ้า
หนึ่งสอง นี่เธอช่วยดีดตัวขึ้นหน่อยได้ไหมฮะ หนึ่งสอง โอ้ยไม่ไหวอ่ะอย่างนี้เรารถเครนมายกแล้วเหมือนช่วยปลาวาฬเกยตื้นอ่ะ
นี่มันช่วยหรือมันซ้ำเติมเนี่ย
พี่กวินมาช่วยหน่อยเร็วมีงานช้าง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บนี่นี่ขา
เฮ้ยแกแกล้งอะไรเต็ม
แกล้งอะไรเหรอไอติมเซอร์ซ่าตกเก้าอี้เองอ่ะ
ไอติมซ้อมเต้นอยู่บนเก้าอี้แล้วข้อเท้าก็พลิกตกลงมาค่ะไอติมเจ็บมากเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไม่นอน
แย่แล้วเนี่ย พี่ว่าขาหักแน่เลยอ่ะต้องพาไปส่งโรงพยาบาลแล้ว มานี่
อะไร
แกไม่เคยเรียนลูกเสือไง นี่ทำมือเหมือนฉันแล้วก็มาต่อกันเร็ว
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ อย่างนี้นี่ข้างนี้
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋ออะไรเนี่ยทำเป็นไหมเนี่ย
อยู่เฉยๆนี่ เอ๊ะ
อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
ไอติม ค่อยๆยืนขึ้นนะแล้วขึ้นมานั่งวันนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนักหนัก
ด่าทำไม
เอา เอาใหม่หนึ่งสอง
นี่อย่าซ้ำอ้อย
ไปหนึ่ง
สองสาม เฮ้ยเบากว่าที่คิดเลย
อยู่นี่
เฮ้ย ไม่ทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
เอาอย่างนี้ ไอติม นั่งบนเก้าอี้นี่นะ แล้วเดี๋ยวพวกพี่จะช่วยกันยกออกไป
ฉลาดจังเลยค่ะ
เอาเร็วๆอ่ะมัวแต่บ้ายออยู่นั่นน่ะ เอา หนึ่งสองสาม
มา หนึ่งสอง
โอ้ย
ติมกั้นหายใจด้วยแล้วกันนะโอเคนะ เอาหนึ่งสอง
เร็วเร็ว
เปิดเร็ว เปิดดิ
ก็เห็นอยู่ว่ามือไม่ว่างไง
ไอติมว่าง
เร็ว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 ดิเร็ว
โอ้เฮ้ยเอียงเอียงตัวหน่อยดิ
โอ้ ไม่รู้ ไม่ไหวแล้วโอ๊ย
เดี๋ยวเอารถเข็นไปขนเสื้อผ้าที่กองอยู่ในรถฉันไปทิ้งนะเพราะว่าฉันจะไปช้อปปิ้งเดี๋ยวไม่มีที่วาง
พี่เอก หนอว่านะหนอจะซื้อคอนโดเพิ่มอีกสักห้องนะจะได้เอาไว้ใส่เสื้อผ้า
อืมที่ตรงร้านกาแฟนะก็เหมาะดีนะเจ้าของตึกอะคงจะขายให้เรา
โอ๊ย
ระวังระวังระวัง
อะไรอ่ะ
โอ้ เล่นอะไรกันอยู่ล่ะครับเดี๋ยวกลับมาบอกรีบ
ไปลง
อ่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไปไหนกัน
ผมไปด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวกลับมาบอกไงนะ
ไอ้ตกลงไอติมเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
รีบบอกมาสิครับ ไอติมใส่รองเท้าส้นสูงขึ้นไปซ้อมเต้นบนเก้าอี้ครับแล้วก็ข้อเท้าพลิกผ้าตกลงมา
แล้วก็สงสัยว่าขาทานเลยเนี่ยเอาไปส่งโรงพยาบาลครับ
อ๋อ เล่าใหม่ดิฟังไม่ทันเลยอะ
เอาไปพี่เรารีบไปเถอะ
เดี๋ยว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 
โอ้ย
พอดีว่าฉันไม่เคยขาหักอะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงหรอ
ก็ถามตัวเองตอนหน้าหักสิ พี่เวนเก็บไปเถอะ
ไปไปโอ้โหไปตั้งนานแล้ว
เออคุณพ่อครับ
อะไร
หน่อยครับ
อะไรลูก
เข้าไปครับ เออรอด้วยครับผมไปด้วยครับ
มาแล้วมาแล้ว
พอดีเลยสมนึก เข็นฉันไปส่งที่รถทีสิ
ปัดโถ โอ้ เวิร์ด
หยุดครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
ผมว่าน่าจะเอารถเข็นไปให้คุณไอติมมากกว่านะครับ
นี่ไงความรู้สึกของคนหน้าหัก
ยังหักได้อีกเหรอเนี่ย
ถึงแม้